สกรูยิงหลังคาทำไมต้องมียางไอตัวสีดำตรงหัวสกรูด้วย
ยางตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ ยางถ้าเกิดว่าถ้าเดี๋ยวพี่เขียนรูปให้ดูเวลาที่สกรูมันปั่นน่ะมันจะดูดเนื้อเหล็กขึ้นมาลักษณะแบบนี้ พี่วาดรูปให้ดูนะ วาดรูปให้ดู อันนี้คือรูปลอน เวลามันปั่นเนี่ยมันจะดูดเนื้อเหล็กขึ้นมาเป็นกระเปาะขึ้นมาแบบนี้
อืม
มันจะดูดเนื้อเหล็กขึ้นมาให้โค้งขึ้นมา ที่มียางก็คือถ้าเกิดมันไม่มียางเนี่ย จุดสัมผัสตัวนี้มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
น้ำมันมีโอกาสเข้าได้ น้ำมีโอกาสเข้าได้ เขาก็เลยออกแบบมาว่า จะให้ยางไปปิดช่องว่างตรงนี้ ปิดทั้งหมดเลยเพื่อไม่ให้น้ำเข้า เราก็เลยจะเห็นลักษณะของ เนื้อมันเป็นอย่างนี้ เราก็จะเห็นมันเป็นปิดอย่างนี้ อันนี้ยาง อันนี้เป็นเกลียวที่คอยตั้ง อันนี้เป็น shank guard แล้วก็ shank guard แล้วก็ ไม่ใช่ shank guard อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเกลียว เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะสกรูก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไอตัวยางดำๆเนี่ยเขาเรียกว่ายาง EDPM จำชื่อนี้ไว้ E แต่จำพี่ไม่รู้ว่ามันแปล
E D P M
DPM EDPM นะ ยางเนี้ยมันจะเป็นยางที่ผสมในตัวเขาเรียกว่า ครับมันพี่จำไม่ได้ว่ามันมีคาร์บอนหรือไม่มีคาร์บอนนะ แต่ คุณสมบัติมันก็คือ มันจะกันไฟฟ้าสถิต มันจะไอตัวยางตัวดำๆตัวเนี้ยจะกันไฟฟ้าสถิตไม่ให้ไฟฟ้าสถิตเนี่ย มันทำให้เกิดสนิมขาว เพราะถ้ายางทั่วไปมันจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตแล้วทำให้เกิดสนิมขาว ถ้าเกิดสนิมขาว ถ้าเกิดว่าเราไปดูรูปสกรูข้างบน แล้วก็มันมีเม็ดสกรูอยู่ตรงนี้ แล้วเม็ดสกรูมันจะเป็นหกเหลี่ยมเนาะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ยางตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ EDPM มันจะเกิดสนิมขาวแล้วมันจะเกิดรอยพุพองขึ้นตรงเนี้ย ไอ้ชั้นเคลือบหลังคา มันจะเกิดรอยพุพองขึ้น มันเหมือนกับไอ้ตัวเราไปทำสี แล้วก็เขาขัดสนิมไม่ดี แล้วก็สีรถของเรามันก็ปูดบวมขึ้นมา แล้วสักพักมันก็แตกออก แตกออกเสร็จแล้วรอบๆนี้ก็จะเป็นสนิม พอเป็นสนิมเสร็จตรงนี้ก็จะ ขาด ออกจากกันเขาตัวยางตรงนี้สำคัญมากเลย ต้องเป็น EDPM เท่านั้น เออ
แสดงว่าตัวยางตัวนี้ก็คือหนึ่งกันน้ำรั่วสองป้องกันการเกิดสนิม
ใช่ สนิมขาว